ค่าแรง
อืม
นะตอนนี้คือเป็นปัญหาตั้งแต่ตอนต้นรัฐบาล
ครับ
นะครับตอนต้นรัฐบาลเลยเนี่ย ต้องบอกว่ากระทรวงแรงงานไม่เห็นด้วย
อ่า
แรกๆนะ
ไม่เห็นด้วย
คือกระทรวงแรงงานเขายืนตามไตรภาคี
และตอนนั้นพี่วีพี่โอจำข่าวได้ไหมว่าถ้าไม่เห็นด้วยขอปรับรัฐมนตรีแรงงาน
ใช่
และขอแลกกระทรวง
รัฐมนตรีแรงงานนำเสนอเรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำต่อที่ประชุมครม.รอบนั้นขึ้น2
ครับ
บาทถึง16ครับ
ครับวันที่ 8 ธันวา
ถึง16 บาท
ครับ
นะตอนนั้นก็จิ๊บจ้อยนายกก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าเอ๊ะแล้วจะไปสู่นโยบาย600
ครับ
บาท4 ปีได้ยังไง
ใช่ตอนนั้นในที่ประชุมครม.ว่ากันว่านายกรัฐมนตรีก็ฉุนเฉียวเพราะนโยบายนี้ไม่ถึงเป้าหมายครับ
และ
นี่ไง
ต่อมานะตอนอันนี้คือค่าจ้างเดิม
ครับ
เดิม
นะ
ที่ขึ้นมา
และต่อมาหลังจากนั้นแล้วนายกให้ไปทบทวน
ครับ
ครับ
พอ 26 มีนาบอร์ดค่าจ้างเนี่ย
ครับ
บอกว่าเอา400 บาทก็ได้แต่ขอแค่10 จังหวัด
10 จังหวัดปั๊บเนี่ย
10 จังหวัดไปดูพี่โอมีจังหวัดไหนบ้าง่
นี
นี่กรุงเทพ
กรุงเทพภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์กระบี่สงขลาพังงาประจวบคีรีขันธ์และระยอง
ครับ
นี่แต่400
นี่
บาทรอบแรกนำร่องไม่พอครับเพราะรัฐบาลประกาศว่าจะ600
ไม่พอ
บาทโดยทยอยขึ้นปีนี้จะเห็น400ทั่วประเทศแล้ว
ปีหน้าค่อย500อะไรเงี้ยนะ
ปีหน้า 500
ก็บอกว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ยังไม่โอเค
ครับ
นายกไปพูดตอนไหนตอนไหนต้องให้ได้เดือนตุลา400 บาท
หลังจากนั้นกระทรวงแรงงานไปปรับใหม่ครับตั้งอนุพิจารณาบอร์ดค่าจ้างขึ้นมา
ครับ
ครับ
ศึกษาในรายจังหวัดเลย
ครับ
ว่าตกลงจะได้400 บาทกันได้หรือไม่วันที่1 พฤษภาคมวันแรงงานจำได้
บื้อละ
ประกาศเลยจะ400 บาท
ครับไม่ใช่แค่รัฐมนตรีแรงงานนะรัฐมนตรีมหาดไทยก็ประกาศ
ซึ่งนั้นท่าน ก็กำกับ กระทรวงแรงงาน
ก็รองนายก
รองนายก
ใช่
แต่ว่าเหมือนตอนนั้นคนบอกว่าเอ๊ะพรรคภูมิใจไทยกำลังแย่งนโยบาย400 บาทแล้ว
ใช่เป็นเรื่องราวตอนนี้ทุกคนบอกว่าขึ้นค่าแรงต้องทำ
นะครับ และสุดท้าย ทำมา400 บาทคณะรัฐมนตรีก็รับทราบอนุมัติตามนั้นเสนอเพราะ
ครับ ครับ
ครับ
400 บาทได้ตามเป้าที่นายกและพรรคเพื่อไทยต้องการ
มุมมองของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะต้องบอกว่าสามนอกจากกระทรวงแรงงานแล้วเนี่ยรัฐมนตรีสามท่านนี้เกี่ยวข้องโดยตรงนะ
คนที่เกี่ยวข้องมากกระทรวงพาณิชย์เพราะ
กระทรวงพาณิชย์ โอ้สินค้า
ค่าแรงขึ้นสินค้าขึ้นไหม
ขึ้นดิ
ขึ้น
รองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์นะคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าการขึ้นค่าแรงไม่ใช่จะทำให้สินค้าขึ้นตามราคาทั้งหมด ต้องดูเงื่อนไขและรายละเอียดจะอ้างว่าขึ้นค่าแรงไม่ได้ต้องดูต้นทุนว่ามาจากส่วนไหนเท่าไหร่
ไอ้นั่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
กระทรวงพาณิชย์เบรกว่าถ้าขึ้นค่าแรงแล้วห้ามขึ้นสินค้าขึ้นราคาสินค้าโดยเด็ดขาดกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นรากฐานใหญ่ขึ้นค่าแรงแล้วสินค้าเกษตรจะขึ้นหรือไม่
ครับ
การขึ้นค่าแรง
และกระทบหรือเปล่า
นี่รัฐมนตรีธรรมนัสนะการขึ้นค่าแรงไม่ส่งผลต่อภาคเกษตร
ครับ
ไม่ส่งผลเหรอ
ไม่ส่งผล
เพราะการจ้างงานภาคเกษตรสูงกว่าวันละ400แล้วเหรอนี่เหรอ
เช่นไปกรีดยาง
กรีดยางเก
ไปเก็บลำไยี่
ยวข้าวแล้วเนี่ยเก็บทุเรียนเท่าไหร่ตอนนี้
เกี่ยวข้าวเก็บทุเรียนโอ้ยทุเรียนสูง
พี่โอตอนนี้ไปเก็บทุเรียนเขาจ้างพี่โอวันเท่าไหร่นะ
ไปเก็บทุเรียนตอนนี้เขาจ้างวันละพันแต่โยนทุเรียนใส่หัว
นั้นคุณไปเก็บทุเรียนสวนคนอื่น
กระทรวงอุตสาหกรรมล่ะ
กระทรวงพี่โออุตสาหกรรม
กระทรวงอุตสาหกรรมเกี่ยวพันกับผู้ประกอบการครับ
ครับ
ครับ
รัฐมนตรีพิมพ์ภัทราบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าการขึ้นค่าจ้างเนี่ยจะครอบคลุมค่าแรงขั้นต่ำและมาตรการภาษีคาร์บอนที่เป็นกติกาใหม่ของโลกด้วยเพราะฉะนั้นตัวผู้ผลิตทั้งหลายเนี่ยจะต้องปรับตัวทั้งหมดและตรงนี้แหละครับจะทำให้ต้นทุนเนี่ย
โอ้อันนี้น่าสนใจนะ
เพิ่มขึ้นก็จริงแต่เป็นการเพิ่มโอกาสด้วยค่าแรงเป็นการเพิ่มโอกาสด้วย
ครับ คือจะบอกว่าผู้ประกอบการต้องเห็นอันนี้
ใช่
เพื่อที่จะ skill อันนี้นะที่เพิ่มค่าแรงปรับ
ปรับ
skill เพื่อไปสอดคล้องกับการค้ายุคใหม่
ใช่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่ะ
เพราะฉะนั้นค่าแรง400 บาทตอนนี้ มีทั้งฝ่ายหนุนและฝ่ายต้าน
เอามาฝ่าย
รัฐบาลหนุนแน่และไปดูฝ่ายหนุนน่ะส่วนใหญ่จะมาภาคแรงงานใช่ไหม
ภาคแรงงานนะ
สนับสนุน ให้รัฐบาลประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศนะฮะเสนอให้รัฐบาลมีการควบคุมราคาสินค้าคือขอขึ้น
ทั่วประเทศ
ใช่
ขอควบคุม
ครับ
ใช่
ราคาค่าไฟก็ขอลดค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันนี่ราคาเหมาะสมยึดโยงกับโครงสร้างภาษีใหม่
โครงสร้างภาษีใหม่อันนี้ก็สนับสนุนโครงสร้างภาษีใหม่น้ำมัน
ครับ เสนอให้ค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาทเป็นค่าจ้างแรงงาน ตอนแรกเข้าทำงานเลย
โอ้เอาเลยแบบนั้นเลย
นี่บุกไปพบยกพลไปในนามสมาพันธ์เลยครับสมาพันธ์แรงงานเลยบุกสนับสนุนรัฐมนตรีพิพัฒน์ที่กระทรวง
คือ นอกจากสมาพันธ์แรงงานเอกชนแล้วสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจเขาก็
ครับ
เขาก็หนุน
สนับสนุนเขาเป็นพันธมิตรกัน
ส่
แต่คนค้านล่ะ
วนที่ค้านเนี่ยเกือบจะ200แล้วฮะจะ200องค์กรเลยฮะภาคเอกชนเนี่ย
คือ200องค์กรนี้เป็นองค์กรที่เรียกว่ามีอิทธิพลทางเศรษฐกิจ
โอ้โห มี
ใช่
เยอะหอการค้า76แห่ง
76แห่ง
สมาคมการค้า95แห่ง
95
สภาองค์การนายจ้าง16แห่งแล้ว
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยยกแผงครับ
สมาชิกเท่าไหร่สมาชิกเยอะนะ
นี่แหละ
ใช่
ที่บอกว่ารัฐบาลต้องเผชิญเนี่ยไม่ได้เผชิญกับลูกจ้างนะเพราะลูกจ้างหนุนแต่นายจ้างนี่
ใช่
นายจ้างนี่
รัฐบาลต้องเผชิญ
คือฝั่งลูกจ้างยกมือหนุนครับฝ่ายนายจ้างค้านครับ
นายจ้าง ครับ
ทีนี้มันจะมี
ทำไมเขาค้านล่ะ ประเด็นคือทำไมเขาค้านล่ะ
มันเพิ่มต้นทุนเขา
แล้วข้อเสนอของกลุ่มคัดค้านโดยเฉพาะเอกชนเนี่ยเขาเสนอแนะอะไรบ้างหนึ่งปรับค่าจ้างขั้นต่ำโดยไม่มีการเมืองเข้ามาแทรก
อันนี้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้เขาตั้งธงแล้ว1
เขาแทรกไปแล้ว
ตุลา400แล้ว
นี่พี่วีภาคเอกชนเนี่ยเคยได้รับบทเรียนมาแล้ว
ครับ
ในคราวรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร พรวดเดียว300 ปรับตัวกันไม่ทันตอนนั้น
ครับ
SME ต้นทุนเพิ่ม
เพิ่ม
รอบนี้ก็เช่นเดียวกันครับ
ครับ
เพิ่มทีเดียว 20-25% เขาก็บอกว่ารับไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องใช้ไตรภาคี
ครับ
ข้อที่2เนี่ยปรับค่าจ้างขั้นต่ำตามพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. 141 41โอ้ผ่านขั้นตอนไตรภาคีผ่านนู้นสำรวจ
ไปมาผ่าน ไอ้นี่ผ่านเหมือนกันขั้นตอนไตรภาคีแต่เป็นขั้นตอนไตรภาคีที่การเมืองแทรก
ใช่
เหรอ
ต่อมา
มีนโยบายด้วยยกระดับรายได้ลูกจ้างด้วยอัตราค่าจ้างตามมาตรฐาน
อันนี้ทำอยู่แล้วกระทรวงแรงงานทำอยู่แล้ว
ฝีมือแรงงาน ไอเนี้ย หลายธุรกิจหลายกิจกรรมนะเกิน400ไปแล้วนะ
ไม่ ในความหมายเขา
เกิน ก็ดูนะถ้าไปแบบ เด็กจบอาชีวะ ที่ทำงานที่ระยองอ่ะคิดว่าค่าแรงเท่าไหร่
เท่าไหร่
โอ้ย
20,000 บาทต่อเดือน
20,000 บาทต่อเดือนนี่
ในความหมายของภาคเอกชนบอกว่าการพิจารณาอัพอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานนั่นแหละในความหมายบางส่วนมันสูงจริง
ครับ
แต่ในพื้นฐานมันไม่ถึง400ครับ
ครับ
ในพื้นฐานจะตกที่360 บาท
ประมาณนั้น
คือทำหน้าที่ต้อง upskill เขา
ใช่
นะฮะในการใช้สมมุติว่าถ้าไม่มี skill เนี่ยใช้ automate เข้าไปคุณก็ไม่ต้องเสียค่าจ้าง
อันต่อไปข้อต่อไปคัดค้านค่าจ้างขั้นต่ำ400 บาททั่วประเทศ
ครับ
เป็นรายจังหวัดเห็นด้วย
เพ
เห็นด้วย
บางที่
ราะเขาบอกว่าถ้าทั่วประเทศ
ครับ
จังหวัดที่มีฐานะทางเศรษฐกิจหรือขนาดเศรษฐกิจในจังหวัดนั้นต่ำเนี่ยจะต้องแบกรับต้นทุนที่สูง
เขากลัวว่าอะไรนะแถวบึงกาฬแถวร้อยเอ็ดแถว แม่ฮ่องสอนจะไม่จ้างใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวที่ปัตตานีแล้วกันตอนนี้ปัตตานีเคยเศรษฐกิจรุ่งตอนนี้ถ้าเติม400 บาทตอนนี้ปัตตานีมีรายได้ต่อหัวต่ำสุดนะ
การปรับค่าจ้างขั้นต่ำบางพื้นที่และบางธุรกิจที่400บางจังหวัดควรรับฟังความคิดเห็นเอกชน
รับแล้วแต่ไม่ฟัง
เขาฟัง
ก็รับแล้วแต่ไม่ฟังไง
ไม่ใช่ พี่ช้าเกินไปเขาได้ยิน
ได้ยิน
แต่ไม่ได้ฟัง
ก็นั่นแหละรับแล้ว
ภาครัฐควรสนับสนุนค่าใช้จ่ายดำรงชีพขั้นพื้นฐานโอ้นี่ถ้าคิดเรื่องของหลักของการดำรงชีพนะ
ครับ
ต้องรวมถึงรายได้ต้นทุนของทั้งครอบครัวเลยนะ
ใช่
หลายประเทศใช้แบบนี้
ครับ
ไม่ใช่ค่าจ้างขั้นต่ำนะคือหลักการดำรงชีพนะ
ก็เขารัฐบาลจริงๆรัฐบาลเขาไป
นี่พอยึดหลัก
subsidize อยู่แล้วใครที่แบบว่ารายได้ต่ำกว่าเขา
ใช่ไหม
subsidize มีแล้ว
พอ พี่ช้างพอยึดหลักไอ้รายได้จากค่าครองชีพมันเท่าไหร่คุณรู้ป่ะ360ถึง370 บาท
นี่คือเอกชนเขาประเมินเขาคิดแบบเอกชน
เลขอยู่ตรงเนี้ย
หอการค้าไทย
หอการค้าไทยเนี่ยบอกว่าราคาที่เหมาะสมค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่370
ขอต่อรองหน่อยนะขอต่อรองมาสัก 10% ได้ไหม
เพราะการขึ้นค่าแรง400เนี่ยต้นทุนสูงขึ้น 10% ทันที
คือเห็นไหมเขาต่อรอง 10% ก็เลยบอกว่าลดสัก30 บาทได้ไหม
30 บาท
เพราะเขาพิจารณาแล้วพี่ช้างการขึ้นจาก300 บาทฐานมาเป็น400 บาท มันค่าแรงมันเฉลี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจากต้นทุนเนี่ย 25%
โอ้อะยังมีอีกของหอการค้า
บอกว่าหอการค้าบอกข้อ4ข้อเสนอหอการค้านะเห็นด้วยกับการยกระดับรายได้แรงงานแต่ควร
เห็นด้วยแล้ว
อิงตามกฎหมายมาตรา 87
ในความหมายอิงตามมาตรา 87 คือการพิจารณาไม่ใช่สั่งการโดยรัฐบาลครับมันต้องพิจารณาโดยคณะกรรมการ
ไตรภาคี
ไตรภาคีครับ
นะ
เหรอฮะ
ทีนี้อันที่สองเนี่ยหอการค้าเสนอว่าไม่เห็นด้วยการกัดทั้งหมดแฟลต
ครับ
400 บาททั่วประเทศ อันที่ 3 การปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำพิจารณาจาก ทักษะฝีมือแรงงาน
ทักษะอาชีพ
ควรปรับเฉพาะจังหวัดและรับความคิดเห็นศึกษาในแต่พื้นที่อันนี้เอกชนมุมมองส่วนใหญ่จะเป็นแนวทางนี้คล้ายๆกัน
อ้าว ที่เขาร้องอย่างนี้เพราะอะไรหนึ่งคือ การจ้างงานที่ใช้แรงงานระดับสูงอะใช้แรงงานเพียวๆอะไอ้ตรงเนี้ยเดิมที่เขาจ้างกันที่300
ครับ
บาท
ครับ
ครับ
พอปรับเป็น400ปุ๊บนั่นหมายถึงเขาต้องจ้างไม่ว่าแรงงานในประเทศหรือแรงงานต่างด้าวก็400 บาทเท่ากันหมดเลย
ทีนี้ แต่การปรับอัตราค่าจ้างมันมีผลเชิงบวกและลบ
เชิงบวกก่อน
เชิงบวกเนี่ยบอกว่าสร้างความสมดุลของรายได้และความเหลื่อมล้ำทางสังคม
อันนี้ใช่
นะ
อันนี้ได้
ใช่
กระตุ้นให้ผู้ผลิตเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเพื่อให้คุ้มค่า กับค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นเช่น
แน่นอน
คุณต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรมากขึ้นแล้วก็ไป
กระตุ้น คืออย่า
upskill คน
ถูก
คิดแค่ว่าความได้เปรียบเรื่องของค่าแรงอย่างเดียวนะอันที่สาม
ครับ ครับอันที่ 3 กระตุ้นประชากรเข้าสู่แรงงานมากกว่าการแสวงหาเงินค่าครองชีพคือแบมือขอรัฐ
วิธีอื่นที่ผิดกฎหมายด้วย
นะครับ แล้วก็ไปพนันออนไลน์หรือการอะไรต่างๆเขาต้องทำอย่างอื่น
เอาถ้าค่าจ้างต่ำเขาต้องทำอย่างอื่นไง
ใช
ที่เป็นค้ายาค้าเยอะเหรอ
่
และสุดท้ายเชิงบวกคือลดภาวะการขาดแคลนแรงงาน
ขาดแคลนแรงงานเขาก็คิดว่าคนจะมาแต่ผมคิดว่านะพอนายจ้างเขาปรับตัวนะแรงงานที่ unskill คือไม่มีทักษะเนี่ยเขาจะใช้
ก็ต้องถูก
AI หรือเครื่องจักรมากขึ้น
ก็ว่าไปเชิงลบเดียว
มาดูเชิงลบครับ
ครับ
ไอ้นี่คือเอกชนเขาก็พิจารณาว่ามันมีข้อเชิงลบและผลกระทบครับ
ครับ
ต้นทุนการผลิตมันสูงขึ้นแน่นอน
ครับ
เพราะค่าแรงเพิ่ม 25% ทันทีเลย
ครับ
นะต่อมามันจะเกิดอะไรเมื่อรายได้ของคนเพิ่มขึ้นมันจะเกิดภาวะเงินเฟ้อเงินเฟ้อคืออะไรสินค้ามันจะขึ้นราคา
แน่นอนไปอยู่แล้วนี่ 10% ไงต้นทุนขึ้น
ต่อมามันจะเกิดผลกระทบต่อการลงทุนครับเพราะคนที่จะลงทุนจากเดิมต้นทุนค่าแรง300กว่าบาทมาเป็น400 บาทต้นทุนเพิ่มขึ้นชะลอการลงทุน นะแล้วก็เกิดภาวะชะงักชะงันทางเศรษฐกิจ
ครับ
อาจทำให้แข่งกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้เพราะต้นทุนสูง และสุดท้ายเขาบอกว่าแรงงานที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันจะไหลเข้ามาในประเทศไทยเพราะ
มันเอา400 บาท
400 บาทไง
อ๋อเหรอ
คือตอนนี้
มีผลเลยนี่มีผลเลยเหรอ
มีผลเพราะก็บอกว่าแรงงานเพื่อนบ้านเนี่ยรับอานิสงส์จาก400 บาทนี่เยอะ
ใช
นะฮะ
่
แน่นอนครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการบอกว่า
ครับ
ยังไงแล้วแต่เนี่ย1 ตุลาเนี่ยเป็นธงที่จะขึ้น 400 บาทแต่
และผลกระทบจาก SME เยอะ
ต้องเยียวยาเพราะมีผลกระทบคือ SME
SME
หลังจากนี้รัฐมนตรีพิพัฒน์บอกแล้วจะหารือเยียวยากับ2กระทรวง เกี่ยวข้อง2กระทรวงคือ
ก็ คือสสวคุณภูมิธรรมเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่คุมสสวที่อะไรนะสำนักงาน
ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม
วิสาหกิจขนาดกลางและย่อม
ต้องคุยผลกระทบนะ
ต้องคุย
และถึงว่าผลกระทบ
ครับ
ไอ้สินค้าจะขึ้นด้วย
ครับใช่ครับ
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งคือจะคุยกับรัฐมนตรีคลัง
เพราะรัฐมนตรีคลังเนี่ยดูแลแบงก์ SME D Bank
ได้ไหม
นะแล้วก็เรื่องผลกระทบในการเยียวยาอีก
ต้องมีนะ
สิ่งที่เขาคิดเขาทำกันคืออะไรเอาต้นทุนจากค่าแรงที่เพิ่มขึ้น มาหักฐานภาษีได้เพื่อทำให้ SME เหล่านั้นอยู่ได้จากการเพิ่มค่าแรงครับ